ลำโพงซับวูเฟอร์แบบมีแอมป์ในตัวราคาย่อมเยาจากแบรนด์ ALTO นะครับ ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวมาใหม่เลยก็คือ ALTO TX Series มีขนาดให้เลือก 2 ขนาดด้วยกัน ก็คือมี 12 นิ้วและ 18 นิ้วนะครับ 12 นิ้วเนี่ยเหมาะกับใช้ในบ้าน คาเฟ่ร้านอาหาร ตัวนี้ใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใช้งานออกงานจริงๆจังๆ อยากได้ sub ที่มีความลึกความใหญ่นะครับ แนะนำเป็น 18 นิ้วตัวนี้เลยครับผม ใช้งานกับพวกวงตีสด folk song ได้นะครับ เอาไปออกงานอีเวนต์ออกงานบูธต่างๆ ได้เลย ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ มีกำลังขับอยู่ที่ 900 วัตต์เท่ากันนะครับ power amp ข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมีโหมดให้เลือกตัด cross ด้วยนะ ว่าจะตัด 80 ตัด 100 หรือว่าตัด 120 นะครับ รวมถึงโหมด EQ ในการใช้งานนะครับ มีให้ 2 โหมดก็คือโหมด Live เอาไว้ใช้แสดงดนตรีสดนะครับ หรือว่าจะเป็นเปิดเพลงก็คือเป็นโหมด Music นั่นเองนะครับ มีปุ่มกับ phase มาให้ในตัวนะครับสำหรับเอาไว้ใช้กับลำโพงกลางแหลม ก็ลองกดกับ phase ดูเพื่อดูว่าเออ phase ตรงจุดตัดเนี่ยมันอินกันไหมนะครับผม โดยที่ sub 2 รุ่นนี้ก็จะออกแบบมาให้ใช้กับลำโพงกลางแหลมในรุ่น TX Series นะครับผม ถ้าเกิดใครใช้ตู้กลางแหลมที่เป็น 8 นิ้ว 10 นิ้วเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ร่วมกับ sub ขนาด 12 นิ้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้ลำโพงกลางแหลม 12 นิ้วหรือ 15 นิ้วเนี่ยแนะนำให้ใช้ร่วมกับ sub ขนาด 18 นิ้วตรงนี้ได้เลย